เอาแล้วครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันคริสต์มาสครับ โอ้โห อีเวนต์วันคริสต์มาสโคตรสวย มีบูธขายของด้วยนะครับ ภายในบูธขายของเนี่ย ด้านหน้าก็มีเหยื่อด้วย ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับตกสัตว์หายากนะครับ ด้านในเนี่ย มี snowmobile ด้วยครับ แต่ค่อนข้างแพงนะ แต่สวยมากครับ และภายในอีเวนต์นี้นะครับ มีกิจกรรมให้เราทำมากมายเลยครับ เอาละครับทุกคน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ จับมือกันแล้วไปเลย ภายในนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างน่ารักมากมายครับ ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ อือหือ และฐานกิจกรรมนะครับ Santa Workshop ภายในเมืองนี้นะครับ มีสิ่งให้เราทำมากมายเลยครับ และวันนี้ผมไม่พลาดแน่ครับ ผมจะพาทุกๆคนนะครับ เดินทางไปประจนภัยด้วยกันครับ เวิร์กช็อปเนี่ยจะเริ่มอีก สอง วันกับอีก สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมคาดว่ากิจกรรมที่จะเริ่มขึ้นนี้นะครับ แจกเรือด้วย สองลำ น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ เหมือนกวางเรนเดียร์เลยอะเรือเป็ด และเรือที่เร็วที่สุดตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็น snowmobile ครับ สองร้อย กิโลเมตร per second ว้า มาครับทุกคนได้เวลาเข้าเวิร์กช็อปของซันตาคลอสกันครับ ภายในนี้นะครับ ก็จะมีเตาผิงอุ่นๆ มีคนงานนะครับสำหรับทำของเล่น และแน่นอนว่ามีเบ็ดขายด้วยนะครับ เป็นเบ็ด candy น่ารักมากเลย option นี้ก็ปุ๊กปิ๊กนะครับ มีโอกาสติดสถานะ festive สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และที่สำคัญเลย ดูสิครับ มันน่ารักครับ มีลูกอมลอยเต็มไปหมดเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ภายในเวิร์กช็อปนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำด้วย ต้องรออีก สอง วันนะครับ กับ สิบสี่ ชั่วโมง ดูสิ นี่น่าจะเป็นเครื่องทำของเล่นนะครับ มีทางเริ่มนะครับ แล้วก็ทางจบ เครื่องนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ ขึ้น error อยู่ครับ และภายในอีเวนต์นี้นะครับ ก็ยังมีปลาให้เราตกด้วยครับ หลายชนิดเลยครับ นี่ผมตกมาให้ดูครบแล้วนะครับ ค่อยมาทำคลิปนี้ ทุกคนจะได้ดูภาพอย่างชัดเจนครับ เป็นไง มีทานน้ำแข็งนะครับ คุกกี้ กล่องของขวัญ ขนมปังปลาขิงครับ น่ารักหรือเปล่า ลูกบอลวันคริสต์มาส ปลาใส่หมวกครับ นมก็ยังมีอะ มีกล่องด้วยนะครับ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถตกได้นะครับ และตัวนี้ครับ น่ารักมาก ปลาปักเป้า กล่องของขวัญสีแดงครับ ดูดิ สวยงาม น่ารักทุกตัว พร้อมไปตกปลากันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว หยิบรูปโลกหิมะขึ้นมาครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมเสกใส่กระเป๋าทุกคนแล้วครับ กดเขย่าแล้วไปลุยกันเลยครับ มาครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะตกปลาที่น่ารักที่สุดในเกมตอนนี้ครับ ปลาอีเวนต์ทั้งหมดนะครับ อยู่ตรงนั้นเลย เห็นสีเขียวๆนั่นไหมครับ คือสลิงที่จะพาเรานะครับ ไปจุดตกปลาครับ พร้อมจะผาดโผนกันหรือยังครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์แล้วโดดครับ สุดจัดครับ อย่างสูง เอาเลยครับ ถึงที่ตกปลาแล้วครับ ได้เวลาที่ผมนะครับ กับน้องๆ จะหาของขวัญให้ทุกคนครับ วันนี้นะครับ ผมลงทุนเปิดออโรราทั้งหมด ห้า คืนเต็มๆครับ มูลค่า สองล้านห้าแสนเหรียญ เพื่อหาปลาปักเป้าซันต้าครับ และที่สำคัญเลย มีสัตว์ที่หายากซ่อนอยู่ในนี้ด้วยครับ ซึ่งถ้าผมได้เนี่ย แน่นอนเลยว่า ผมไม่เก็บเองครับ ผมจะแจก แต่จะแจกคนที่กดติดตามเท่านั้นนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่หลังบ้านผมนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ เห็นสีฟ้าๆไหมครับ ผู้ติดตาม Subscriber ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ย เตรียมลุ้นรับปลาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ ตกได้ปลาปักเป้าแบบรัวมากๆเลยนะ ออโรราทำงานดีจัดๆเลยครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เข้าวันที่ห้าแล้ว ยังไม่ได้ปลาในตำนานสักตัวเลยครับ ตกยากมากๆ ไม่มาเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เอาแล้วครับทุกคน ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดึงขึ้นยากมากนะครับ โอ้โห กว่าจะขึ้น ใจแทบจะขาด ดูดิ ดูแต่หัวก็รู้สึกว่ามันตัวใหญ่แล้วนะครับ แล้วมีเข่าด้วย เป็นเข่าเรืองแสง โอ้ หน้าตาน่าจะน่าเกลียดน่าดูอะ ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ดึง ดึงยากจัด เรียบร้อย โอ้โห ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า North Star Serpent ครับ Serpent ดาวเหนือ โอ้โห เท่สุดๆอะ ดูดิ ตัวอย่างกับชูโรส ตัวนี้นะครับ หนัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลครับ ตัวใหญ่มากนะครับ สีดำ เขาสีทองครับ สวยสุดๆ อื้อหือ เหมือนชูโรสจริงๆนะนี่ ตัวยาวมากครับ เป็นงูในตำนานนะครับ Serpent ดาวเหนือ ว้า เรียบร้อยนะครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ ได้เวลารวบรวมปลาจากน้องกันสุดน่ารัก และน้องโมด้วยนะครับ ช่วยกันตกให้ทุกคนนะ น่ารักมาก นี่ครับ ผลประกอบการ ออโรราห้าคืนนะครับ สองล้านห้า ได้ปลาปักเป้ามาทั้งสิ้น โอ้โห หลายสิบตัวเลยนะครับ เผลอๆเนี่ย ได้เป็นร้อย ดูดิ น่ารักหรือเปล่า และผมนะครับ ก็จะแจกใครก็ตามที่กดไลค์และกดติดตาม บวกคอมเมนต์คลิปนี้ครับ อย่าลืมใส่ชื่อมาให้ด้วยนะ ฟังเสียง น่ารักไหมครับ น้องหัวเราะได้ด้วยครับ สุดจัด แล้วผมจะไม่แจกตัวเล็กๆอย่างแน่นอนครับ เพราะผมจะอัพขนาดให้ทุกคน ตัวใหญ่ๆ และคลิปหน้า ผมจะทำการอัพเจ้า serpent ดาวเหนือตัวนี้ ให้กลายเป็นโคตร serpent และแจกครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ใครอยากได้ปลาปักเป้า เม้นแล้ว อย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ ยุ่งเลย